พัทยาเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติ ศาสนา และที่สำคัญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ให้กราบสักการะขอพรเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ขึ้นเขาพระตำหนักกราบสักการะขอพรพระพุทธสุโขทัยวลัยชนทาน หรือหลวงพ่อยิ้ม และอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พร้อมชมวิวพัทยาแบบ 360 องศา มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานที่อยู่คู่ชาวพัทยามาช้านาน สักการะขอพรจากองค์เทพเจ้า แก้ปีชง สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองและครอบครัว สำนักสงฆ์หนองอ้อตั้งอยู่บริเวณพัทยากลาง มีศาลาธรรมสีทองที่สวยงามตระการตา โดดเด่นด้วยงานปูนปั้นรอบบริเวณวัด เพื่อให้ผู้ที่มาทำบุญรู้สึกผ่อนคลายจิตใจสงบ วัดหนองใหญ่ตั้งอยู่บริเวณพัทยาเหนือ มีหลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานเพื่อให้ประชาชนกราบไหว้ขอพร และลอดใต้พระอุโบสถ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมดวงเสริมบารมี ศาลพระพรหมมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างในทุกสรรพสิ่ง และมีพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จ สติปัญญา และเป็นเทพเจ้าผู้กำจัดอุปสรรค นอกเหนือจากพัทยาแล้ว นักท่องเที่ยวที่มายังเกาะล้าน สามารถไปสักการะบูชา หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ณ สำนักสงฆ์เขาใหญ่ยานวโรดมวราราม พร้อมทั้งชมวิวทะเลสวยๆของเกาะล้าน พัทยามาแล้วคุณจะรัก